สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวมาฟังเพลงใหม่นะครับของ Good September ซึ่งวันนี้ วี ไอ พี มากๆวันนี้ได้เกียรติจากพี่ทิมนะครับมาร้องเพลงให้ผมนะครับเพลงชื่อว่าไม่อยากคิดถึงเธอแล้วนะครับพร้อมไหมครับพี่
เอาครับ
โอเคครับสาม สอง หนึ่งไป
รู้ ว่าถึงเวลาที่ควรตัดใจ ให้กับความรู้สึกที่ยังคอยทรมานตัวเองจากนี้ต้องหยุดเสียทีไม่อยากคิดถึงเธอแล้วไม่อยากต้องมาเปลืองหัวใจ จะผ่านไปอีกกี่วัน เธอนั้นก็คิดว่าเราไม่ใช่ ในวันที่เธอไปแล้วที่เธอได้มาทำร้ายหัวใจ ความรักและความผูกพัน อยู่กับเธอนั้นวันนี้มันสมควรจบไปไม่อยากคิดถึงเธอแล้ว